ต้นไม้งามที่มีประโยชน์มากมาย เป็นแหล่งพักพิงอาศัยของเรา ต้นไม้โตที่ใหญ่ดูแล้วมั่นคงช่างดูสมบูรณ์ช่างดูแข็งแรง ต้นไม้ดีให้เราได้เย็นชื่นใจ มาเป็นร่มเงาให้สัตว์มากมาย ต้นไม้โตยังมีรากเกาะพื้นดิน ไม่พังทลายเมื่อดินอ่อนตัว มาพวกเราปลูกต้นไม้กันดีกว่า ให้เราได้อาศัยเป็นร่มเงา สบายมีต้นไม้มาคอยบัง ให้เย็นกาย มาพวกเรามีต้นไม้ให้ช่วยกันรักษาอย่าให้ใครที่คอยมาทำลายโลกไม่ร้อนเพราะเราช่วยกันดูแล ต้นไม้ยังผลิตอากาศชื่นใจบริสุทธิ์ชื่นบานให้เราหายใจ ต้นไม้เป็นเพราะธรรมชาติสร้างมาให้โลกของเราอุดมสมบูรณ์ มาพวกเราปลูกต้นไม้กันดีกว่า ให้เราได้อาศัยเป็นร่มเงา สบายมีต้นไม้มาคอยบัง ให้เย็นกาย มาพวกเรามีต้นไม้ให้ช่วยกันรักษาอย่าให้ใครที่คอยมาทำลายโลกไม่ร้อนเพราะเราช่วยกันดูแล ต้นไม้ยังผลิตอากาศชื่นใจบริสุทธิ์ชื่นบานให้เราหายใจ ต้นไม้เป็นเพราะธรรมชาติสร้างมาให้โลกของเราอุดมสมบูรณ์
สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาเจอกันในคลิปวิชาวิทยาศาสตร์ เมื่อกี้เด็กๆก็ได้ฟังเพลงเกี่ยวกับต้นไม้ ขอขอบคุณคลิปเพลงต้นไม้เมื่อกี้ด้วยนะคะ เด็กๆจ๋าเมื่อกี้เราได้ฟังเพลงแล้วก็วันนี้ เด็กๆน่าจะ รู้แล้วว่าเราเรียนเรื่องอะไรวันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ ต้นไม้ เด็กๆจ๋าต้นไม้แต่ละชนิดมีลักษณะ ของลำต้นที่แตกต่างกัน ต้นไม้บางชนิดมีลำต้นเป็นไงคะเด็กๆเรียบเช่น ต้นกระสัง ต้นไม้ ไผ่ ต้นกล้วย อันนี้คือครูสาวยกตัวอย่างต้นไม้ที่มีลำต้น เรียบ ต้นไม้บางชนิดก็มีลำต้นขรุขระเช่น ต้นมะพร้าว ต้นมะม่วง ต้นกระท้อน ต้นมะละกอ อันนี้ก็คือความแตกต่างของต้นไม้ ก็คือมีทั้งเรียบ และขรุขระ เดี๋ยวเราจะมาดู ลำต้นของต้นไม้เป็นอย่างไรเดี๋ยวครูสาวจะยกตัวอย่าง เด็กๆดู อันนี้ครูสาวยกตัวอย่างต้นไม้หนึ่งต้น ตรงไหนที่เราเรียกว่าลำต้น ส่วนที่เป็นลำต้นเด็กๆดูตรงนี้ เราเรียกว่าลำต้น ลำต้น เห็นไหมคะเด็กๆอันนี้เราเรียกลำต้นอันนี้ลำต้น รากเรายังไม่เรียนก่อนวันนี้เราจะเรียนเรื่องลำต้นแล้วก็ใบ เด็กๆดูใบเห็นไหมคะเด็กๆอันนี้เราเรียกว่าใบ อันนี้ลำต้น ใบไม้แต่ละชนิดไม่เหมือนกัน เอาเด็กๆดูเห็นไหมคะเด็กๆใบไม้แต่ละชนิดไม่เหมือนกัน ลำต้นเมื่อกี้ครูสาวก็บอกไปแล้วมีทั้งขรุขระและ เรียบ อันนี้ใบไม้หยักๆอันนี้ใบไม้เป็นไงคะ ตรงๆ อันนี้ก็คือลักษณะของลำต้นแล้วก็ใบ อันนี้ด้วยนะคะเด็กๆมันจะมีลำต้นที่ต่างกัน ใบต่างกัน ส่วน เรื่องของลำต้นเด็กๆดูในหนังสือ ในหนังสือวิทยาศาสตร์ของเราเล่มเดิม ให้เด็กๆเปิดหน้าที่1เดี๋ยวเราจะมาดูว่าต้นกระสังเป็นอย่างไร อันนี้เราเรียกว่าต้นกระสัง อันนี้เราเรียกว่าอะไรคะเด็กๆ ต้นมะม่วง ต้นมะพร้าว แล้วก็ ต้นไผ่ ที่ครูสาวยกตัวอย่างไปเมื่อกี้ อันนี้คืองานของเด็กๆที่ต้องทำวันนี้หนึ่งหน้า แล้วก็ อีกหนึ่งหน้าก็คือเกี่ยวกับเรื่องของใบ เด็กๆดู ก่อนที่เราจะมาดูว่าใบมีลักษณะอย่างไร เราต้องเป็นยังไงคะเด็กๆ ต้องไปหาใบไม้มาก่อน แล้วก็มาตรวจดูใบไม้แต่ละชนิดต่างกัน อันนี้ก็คืองานของเด็กๆ สำหรับวันนี้วิชาวิทยาศาสตร์ครูสาวสอนเรื่องอะไรคะเด็กๆ ลำต้นของพืชแล้วก็เรื่องของใบ การบ้านกี่หน้าคะเด็กๆ 2 หน้าก็คือ 1 กับ 2 ย้ำวิทยาศาสตร์เล่มสีเขียว สำหรับคลิปวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้ขอจบการสอนเพียงแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ